พามาชมความงามของกุหลาบเด้อค่ะ อันนี้เป็นกุหลาบ กุหลาบที่ย่าปลูก ปลูกไว้หลายสายพันธุ์นะ มันจะมีทั้งกุหลาบวาเลนไทน์ ดอกสีแดงๆ อะ ต้นน้อยๆ ต้นเตี้ยๆ แต่อันนี้นี่ ต้นสูงเด้อค่ะ สูงพุ้นน่ะ สูงเกือบส่ำกันนี่แหละ เกือบส่ำคนเลย แต่ว่าเขาก็สามารถสูงขึ้นได้ไปอีกนะ เวลาเขาปลูกเนี่ย ส่วนมากเขาจะปลูก แล้วก็มีไม้มาค้ำ เป็นเสาเป็นอิหยังมาค้ำ บ่ให้เขาอันนี้ บัดนี้เขาสิเซไปเซมาเนาะ บัดนี้ ถ้าเฮาเฮ็ดเสาขึ้นสูงๆ เขาก็สิเลื้อยขึ้นไป ยาวไป เขาบ่ได้เลื้อยดอก เขายาวไป เพราะว่าต้นเขาอยู่สูง ธรรมชาติของเขาคือสูง แล้วก็อันนี้นะ เป็นสีชมพูอ่อน อุ้ย มีตั๊กแตน <laughs> สีชมพูอ่อน ตอนไปซื้อนี่มันจะมีอยู่สองสี มีชมพูอ่อนแล้วก็ชมพูเข้ม ชมพูเข้มเนี่ยเผอิญว่าต้นมันบ่สวย แล้วก็คนเขาเลือกไปหมด ก็เลยบ่เอา ก็เลยเอาแต่สีชมพูอ่อนมาปลูก เอามาปลูก เอา เดี๋ยวนะ เอามาปลูกใส่กระถาง เนี่ย ใส่กระถางใหญ่ๆ นี่ไป กระถางหนึ่งก็ปลูกไว้สองต้นนะคะ ปลูกสองต้น เพราะว่ากระถางเขาใหญ่ บ่ได้เอาปลูกลงดินครับ เพื่อว่าเฮาสะดวกในการย้ายเนาะ เฮาย้ายไปย้ายมา มันบ่นี่ได้นะ ก็เลยต้องปลูกใส่อันนี้ไว้ ใส่กระถาง แล้วก็อยากยกไปไส ไปตั้งประดับหม่องใดเฮาก็ยกไป แล้วเขานะคะ เขาสิมักแดดนะ แดด 100 เปอร์เซ็นต์ หน้านี้มันเป็นหน้าฝนเนาะ ก็เลยฝนตกใส่เขาได้หยังแน่นี่นะ เขาก็เลยบ่ค่อยออกดอกเลยค่ะ เขาบ่ออกดอก ตอนนี้เฮาก็ยกเขามาไว้ใกล้ๆ ฮ่มจักหน่อย เพราะว่ามันกีดขวางทางรถวิ่งไปวิ่งมา เขาก่อสร้างอะนะ ก็เลยต้องย้ายหม่องเขา เขาก็เลยบ่ค่อยออกดอก นานๆ ได้ดอกหนึ่งนี่แหละ ดอกน้อยๆ หนึ่งเด้อค่ะ ดอกน้อยๆ เวลาเขาออกมันสิออกดอกน้อยๆ วันนี้พอบานไหม บักใหญ่เลย บานแล้วบักใหญ่แล้วก็หอมหอม ย่างกายมานี่ หอมเลย เนี่ยนะ กุหลาบ กุหลาบมอญ เดี๋ยวก็สิเอาไปตั้งไว้หม่องอื่นแล้วล่ะ เพราะว่าตรงนี้นี่มันก็กีดขวางเวลาถอยรถมาเนาะ ใส่ปุ๋ยให้แล้ว ใส่ปุ๋ยแล้ว เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง เขามักปุ๋ยคอกเด้อค่ะ เขามักปุ๋ยคอก เขาบ่ได้มัก ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี เขาใส่ปุ๋ยคอกเด้อค่ะ ปุ๋ยคอกนี่เขาไปซื้อมาถุงหนึ่งก็บ่กี่บาทดอก เอามาใส่ ใส่ก็โดยพอประมาณ มันมีอยู่หลายต้น เป็นหลายกระถางน่ะ ไปซื้อปุ๋ยคอกมาใส่ให้เขา แล้วก็รดน้ำ รดน้ำให้ฉ่ำเลยนะ รดน้ำมากๆ เขาสิมักน้ำ แล้วก็มักแดด แดด 100 เปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ หอมบ่ หอมเนาะ กุหลาบมอญ